สวัสดีค่ะ หลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคิดคณิตบายอาจารย์มัทุรีนะคะ วันนี้เรากลับมาที่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราพูดกันถึงในเรื่องของการคูณจำนวนสี่หลักกับจำนวนหนึ่งหลักเอาไว้นะคะ แล้วก็มีงานที่ทิ้งท้ายเอาไว้ให้นะคะ ได้เด็กๆฝึกคิดเนี่ยทั้งหมดสามข้อด้วยกัน จำได้หรือเปล่า อ่า สามข้อนี้นั่นเองนะคะ จะเห็นว่า สิ่งที่ครูให้ไว้นะคะ ก็จะเป็นจำนวนสี่หลักคูณกับจำนวนหนึ่งหลัก นะคะ ทั้งหมดสามข้อ ไม่แน่ใจว่าได้หาคำตอบแล้วเก็บไว้ตรงไหนนะคะ เด็กๆลองหากลับขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน อ่ะ แต่ถ้าใครที่หาไม่เจอจะลองคิดคำตอบใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ให้ลองหยุดคลิปนี้ไว้นะคะ แล้วก็ ใช้เวลาคิดทบทวนสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ หลังจากที่เราได้คำตอบมาแล้วนะคะ คำตอบสำหรับสามข้อนี้ก็คือ อ่า นี่เลยค่ะ จำนวนสี่หลักคูณกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ ก็จะเป็นแม่สาม แม่สี่ แล้วก็แม่ห้า เชื่อมั่นว่าหลายๆคนนะคะ ท่องสูตรคูณในสามแม่นี้นะคะ สามแม่สูตรคูณนี้ได้แล้ว แล้วก็คล่องแคล่วแล้วด้วย นะ ฝึกท่องทุกวันนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จะ ขยับไปที่เรื่องของ การคูณ นะคะ แต่ว่าจะเป็นการคูณของ เอ่อ จำนวน สองหลักค่ะ จำนวนสองหลัก กับ กับนะคะ กับจำนวน สี่หลักขึ้นไป อ่า กับจำนวนสี่หลักขึ้นไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปแปลว่าอะไร แปลว่ามีห้าหลัก มีหกหลัก มีเจ็ดหลักนะคะ ก็คือมากกว่า หนึ่งพัน แล้วนั่นเองนะคะ ส่วนจำนวนสองหลัก เอ่อ ณ ขณะนี้แม่สูตรคูณที่นักเรียนท่องได้ที่เป็นจำนวนสองหลักอย่างคล่องแคล่วนะคะ อาจารย์มัทุรีเหมาเอาเอง คิดเอาเองนะคะว่าน่าจะเป็นแม่สิบ แม่สิบเอ็ด แล้วก็สูตรคูณแม่สิบสอง สามแม่สูตรคูณนี้นะคะ เชื่อมั่นว่าจะต้องท่องกันได้ เอ่อ อย่างคล่องแคล่วแล้ว เพราะว่า เพราะว่าเราเนี่ยได้ฝึกมาแล้วนะคะ หลาย เอ่อ สองปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ปสอง ปสาม นะคะ อ่ะ ปีนี้เราก็จะยังนำมาใช้อยู่นะคะ แต่เราจะไม่ได้ใช้แค่สามแม่สูตรคูณนี้แล้วนะคะ ที่มากไปกว่านี้นะคะ ไปจนถึง เก้าสิบเก้า นะคะ เราก็สามารถท่องได้ อ่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องท่องทั้งสูตรคูณ แม่ เก้าสิบเก้า แม่ เก้าสิบแปด เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงนะคะ อ่ะ นะคะ เอ่อ เรามาดูนะคะจำนวนสี่หลักอ่ะอย่างที่ครูจะให้นะคะเป็นตัวอย่าง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ยกตัวเลขง่ายๆเลย นะคะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ เป็นเลขสี่หลักใช่ไหมคะคูณกับจำนวนสองหลักยกตัวอย่างเป็นแม่เอ่อเป็นยี่สิบสามก็แล้วกันนะคะถามทุกคนเลยทุกคนท่องสูตรคูณแม่ยี่สิบสามได้ไหม แน่นอนถามอาจารย์มัทุรีอาจารย์มัทุรีก็ท่องไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่ได้ฝึกในส่วนนั้นหรือว่าท่องได้ก็อาจจะเสียเวลาบ้างนะคะตะกุกตะกักบ้างวิธีการง่ายมากเลยค่ะ ถามเด็กๆอย่างนี้ใหม่ค่ะท่องสูตรคูณแม่สองได้ไหม ได้ใช่ไหมคะท่องสูตรคูณแม่สามได้ไหม ได้อีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรารอดแล้วค่ะอ่ะ วิธีการก็คือนำ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ นะคะมาเขียนในแนวตั้งนะคะคูณด้วยยี่สิบสามก็เขียนในแนวตั้งเช่นเดียวกันแต่ว่าใส่หลัก ให้ตรงกันนะคะให้หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบจากนั้นค่ะสูตรคูณแรกที่เราจะท่องให้ได้นะคะก็คือแม่สาม สบายมากใช่ไหมคะหลายคนบอกว่าสบายมากเลยนะคะอ่ะ สามนะคะเราก็จะไปคูณกับจำนวนที่เป็นตัวตั้งโดยคูณหลักหน่วยคูณหลักสิบคูณหลักร้อยแล้วก็คูณหลักพันนะคะแล้วใส่เอาไว้นะคะในผลลัพธ์ที่ได้สามเป็นหลักหน่วยใช่ไหมสามคูณสี่ได้เท่าไหร่คะสิบสอง ใส่สองแล้วก็นำหนึ่งไปทดที่หลักหลักถัดไป สามคูณจำนวนสิบค่ะสาม สาม เก้าทดอีกหนึ่งเป็นสิบ สิบใส่ศูนย์แล้วก็ทดอีกหนึ่งค่ะ ต่อไปสามไปคูณสองที่หลักพัน สาม สอง หก หกทดหนึ่งเป็นเจ็ด ต้องมีอะไรไปทดหนึ่งที่หลักพันไหมคะไม่ต้องนะคะสามต่อไปคูณหลักพัน สามคูณหนึ่งได้สาม พักเอาไว้ก่อนค่ะยังไม่ใช่คำตอบนะคะยังไม่ใช่คำตอบนะคะอ่าต่อนะคะ จากนั้นเราจะคูณแม่สองแต่ว่าแม่สองของเราอยู่ในหลักสิบนะคะหลักสิบนะคะเขาคือยี่สิบนั่นเอง อ่าเขาคือยี่สิบจะเห็นว่ายี่สิบ มีศูนย์อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะใส่ศูนย์ยึดหลักหน่วยเอาไว้ค่ะ แล้วเราค่อยไปคูณสอง กับจำนวนที่เป็นตัวตั้งทำเหมือนเดิมค่ะคูณ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแล้วก็ไปที่หลักพันสองคูณสี่เป็น แปด สองคูณสามเป็นหก สองคูณสองเป็นสี่ และสองคูณหนึ่งเป็น สองอ่ายังไม่เสร็จนะคะเพราะว่า เมื่อกี้เรานำ ยี่สิบสาม ไปคูณใช่ไหมคะ ก็คือ ยี่สิบ กับ สาม หน่วย เพราะฉะนั้นนำหลักสิบกับหลักหน่วยมาบวกกันก่อนนะคะ การคูณด้วยหลักหน่วยแล้วก็การคูณด้วยหลักสิบนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนำสองบวก ศูนย์ได้ สอง สอง ศูนย์บวกแปดได้ แปด เจ็ดบวกหกได้ สิบสาม ใส่สามทด หนึ่ง สามบวกสี่เป็น เจ็ด ทดอีกหนึ่งเลยกลายไปเป็น แปด ส่วนสองไม่มีตัวบวกเราก็ ใช้สองเหมือนเดิมนะคะ ได้แล้วคำตอบของเรานะคะ สองหมื่น อ๋อ ตกเลย สองหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบสอง นั่นคือคำตอบที่เราได้มาจากการคูณจำนวนสี่หลักและจำนวนตัวคูณที่เป็นสองหลัก นะคะ จะเห็นว่าการคูณด้วยหลักสิบ เราก็ใส่ศูนย์ยึดหลักหน่วยเอาไว้นะคะ มันจะได้ไม่หายไป แล้วก็คำตอบของเราก็จะไม่ผิดเพี้ยนด้วยนะคะอ่ะทดลองอีกหนึ่งข้อแล้วกันนะคะ เอ่อ สองพัน สามร้อยยี่สิบ คูณด้วย ห้าสิบเก้า อ่า ท่องสูตรคูณแม่ห้าสิบเก้าไหวไหมคะ ไม่ไหวเนาะ เยอะเกินไปใช่ไหมคะ อ่ะ ดังนั้นเราท่องสูตรคูณแม่อะไรให้ได้คะ แม่ห้า แม่เก้า ใช่ไหมคะ จากนั้นก็นำมาเขียนเลยค่ะ สองพันสามร้อยยี่สิบ นะคะ คูณด้วย ห้าสิบเก้า อ่า จากนั้นนำหลักหน่วยคูณก่อนใช่ไหม หลักหน่วยคือ เก้า ขึ้นไปคูณตัวตั้ง ให้ครบนะคะ เก้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ เก้าคูณสองได้ สิบแปด ใส่แปดทด หนึ่ง สาม เก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ด ทดหนึ่งเป็น ยี่สิบแปด อ่า ยี่สิบแปด ใส่แปดทดสอง ถูกไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ เก้าคูณสองเป็น สิบแปด สิบแปด บวกสอง เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบ ถูกไหม อาจารย์ผู้ได้คิดถูกไหมเนี่ย เช็คก่อนนะ ศูนย์คูณเก้าก็สองสิบแปด ก็สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด โอเคนะคะ ต่อไปจะต้องคูณด้วยแม่ห้า แม่ห้าอยู่หลักอะไรคะ หลักสิบ อย่าลืมว่าหลักสิบเขาคือ ห้าสิบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นใส่ศูนย์ยึดหลักหน่วยเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ใส่แม่ห้าคูณได้เลย ห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ ห้าคูณสองได้ สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง อ่า เป็นตัวนี้นะ ห้าคูณสามได้ สิบห้า สิบห้าทดหนึ่งเป็น สิบหก สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง ห้าคูณสองเป็น สิบ ทดอีกหนึ่งกลายไปเป็น สิบเอ็ด เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเราต้องเขียนหลักเลขให้ตรงกันเสมอ แล้วเราก็จะไม่ผิดพลาดเรื่องของการนำมาบวกกันในภายหลังนะคะะเนื่องจาก ห้าสิบเก้า คือหลักสิบกับหลักหน่วย เพราะฉะนั้นเรานำหลักสิบกับหลักหน่วยไปบวกกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้คำตอบสุดท้าย ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้ แปด ศูนย์บวกแปดได้ แปด ศูนย์บวกหกได้ หก สองบวกหนึ่งได้ สาม และหนึ่งไม่มีตัวบวกก็ยังเป็นหนึ่งเช่นเดิม แบบนี้เราก็จะได้ ผลลัพธ์แล้วนะคะ ก็คือคำตอบของ สองพันสามร้อยยี่สิบ คูณกับ ห้าสิบเก้า นะคะ ประเด็นสำคัญก็คือวันนี้เราคูณจำนวนสองหลักใช่ไหมคะ อย่าลืมว่าจำนวนที่เป็นหลักสิบที่นำไปคูณ ทำให้เราต้องใส่เลขศูนย์ยึดหลักหน่วยเอาไว้เมื่อเรานำหลักสิบไปคูณกับตัวตั้ง โอเคนะคะ นี่คือหัวใจเลยนะ หัวใจสำคัญเลย นะคะ อย่าเผลอลืม ถ้าลืมแล้วเป็นไงคะ ตัวเลขเราก็จะเลื่อนลงมา แล้วคำตอบที่ได้มันก็จะผิดเพี้ยนไปนะคะ เพราะฉะนั้น ให้เด็กๆยังคงทำเหมือนเดิมนะคะ ฝึกท่องสูตรคูณ แม่สองถึงแม่เก้าให้คล่องแคล่วนะคะ แล้วไม่ว่าจะมีตัวคูณกี่หลักก็ตาม เราจะสามารถทำได้นะคะ เอาละตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ วันนี้ไม่ฝากละกันเด็กๆสามารถไป ตั้งโจทย์เองได้นะคะ หรือว่าหาโจทย์จากในแบบฝึกหัดต่างๆ เพื่อเป็นการทบทวน แล้วก็ช่วงนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ จะได้ไม่เจ็บป่วย แล้วก็จะได้มีแรงมา นั่งคุยกันมา ทบทวนด้วยกันอีกนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาโดยตลอด แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะ บ๊ายบายค่ะ